สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มนะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัวครับรายการที่คอยเอาสาระดีเคล็ดลับน่ารู้มาฝากเพื่อนกันทุกสัปดาห์แบบนี้เลยครับและในวันนี้นะครับอาร์มก็มีเคล็ดลับดีๆสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ต้มถั่วแดงแล้วก็แบบโอ๊ยนานจังเลยเมื่อไหร่ถั่วแดงเราจะสุกนะครับวันนี้อาร์มจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะครับในการต้มถั่วแดงให้สุกเร็วๆเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามอาร์มไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีการต้มถั่วแดงให้สุกเร็วๆนะครับก็ง่ายๆเลยครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้มน้ำก่อนซึ่งปริมาณของน้ำนะครับให้มากกว่าปริมาณของถั่วเนี่ย 2-3 เท่านะครับซึ่งตอนนี้อาร์มก็ต้มเรียบร้อยแล้วก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวถั่วแดงของเราดีกว่าสำหรับตัวถั่วแดงนะครับที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะ เราจะไม่ได้แช่นะครับอาร์มแค่ล้างผ่านน้ำนะครับซึ่งเม็ดของเขาเนี่ยก็ยังแบบแข็งๆแบบนี้อยู่ทางที่ดีนะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็แนะนำให้แช่น้ำนะครับอย่างน้อยสัก4ชั่วโมงครับเพื่อให้ถั่วแดงเนี่ยเขาได้ดูดน้ำเข้าไปก็จะทำให้ถั่วเนี่ยสุกเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองครับแต่วันนี้เราไม่มีเวลาครับเราก็จะล้างผ่านน้ำก็พอเนาะโอเคถ้าถั่วแดงได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเทใส่ลงไปเลย เทใส่ลงไปหมดเลยนะครับ นี่คนนิดนึง โอเคถ้าสังเกตนะครับถ้าปริมาณน้ำเนี่ยมันยังน้อยไปอยู่นะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยเติมน้ำระหว่างตอนที่เราใส่ถั่วครั้งแรกตอนนี้เลยนะครับ โอเคพอเราคนสักแป๊บหนึ่งนะครับคนพอให้กระจายเราก็จะใส่ตัวช่วยลงไปนะครับซึ่งตัวช่วยของอาร์มวันนี้นะครับนั่นก็คือช้อนทานข้าวหรือว่าช้อนแกงที่เรามีอยู่ที่บ้านนั้นนะครับก็เป็นช้อนแบบสั้นๆแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ความร้อนจากตัวน้ำร้อนนะครับกระจายทั่วกันให้ตัวช้อนนะครับเป็นตัวนำความร้อนทำให้ถั่วแดงของเราเนี่ยสุกเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะใส่ช้อนลงไปเลยนะครับ นี่ กระจายกระจายลงไปนะครับ มีเยอะก็ใส่เยอะไม่จำเป็นต้องใส่เป็นโหลนึงอะไรอย่างนี้นะครับประมาณสัก 3-4 คันก็พอนะครับจากนั้นเราก็พยายามกดๆนะครับช้อนให้กระจายกันนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เพิ่มไฟนะครับ ให้ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำนะครับที่อาร์มบอกว่าให้ใส่มากกว่า 2-3 เท่านะครับเพราะว่าเวลาเราต้มไปนานๆเนี่ยครับความร้อนนะครับก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในหม้อของเราเนี่ยระเหยออกไปนะครับถ้าเราใส่น้ำน้อยเกินไปนะครับความร้อนก็จะทำให้ถั่วของเราเนี่ยสุกช้าลงนั่นเองนะครับโอเคขั้นตอนนี้นะครับก็รอให้ถั่วแดงของเราเนี่ยสุกดีนะครับโอเคจากนั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ พอสุกแบบนี้นะครับเราก็จะนำถั่วนะฮะไปรินน้ำทิ้งแล้วก็พักถั่วให้เย็นสักเล็กน้อยเพื่อนๆจะนำไปทำไส้ขนมหรือไปทำขนมอื่นๆนะครับก็สามารถทำได้เลยและนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการต้มถั่วให้สุกเร็วนะครับภายใน 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดตามในรายการเคล็ดลับก้นครัวได้ที่channel ของเราที่ FoodTravelTV นะครับวันนี้อาร์มต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ